พอมานั่งตรงนี้นะครับทุกคนมันทำให้เรารู้สึกลองนั่งมองไปทางนี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรานั่งอยู่บนผืนแม่น้ำมูลจริงๆตรงนี้แม่น้ำมูลถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับแม่น้ำมูลครับ
ค่ะ
อืมตรงนี้เหมือนแบบเรานั่งอยู่ตรงแม่น้ำมูลนั่งอยู่บนแม่น้ำนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ถ้าเราได้นั่งกรรมฐานถ้าเราได้นั่งกลับมานั่งกรรมฐานตรงนี้นะครับและหันหน้าออกไปทางแม่น้ำนะครับอ่าก็
ค่ะ
จะรู้สึกหรือสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เยือกเย็นสงบอย่างมากนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าใครก็ตามเนี่ยได้มาที่วัดป่าปากโดมนะครับอยากให้มาที่นี่จริงๆที่นี่สำคัญมากจุดธูปไหว้องค์ปู่องค์ย่าแล้วเดินลงมาที่นี่ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วมานั่งหันหน้าไปทางด้านนั้นนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตนั่งสมาธิตรงนี้นะครับแล้วทิ้งทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีอธิษฐานเนี่ยให้มันมาลายหายไปกับแม่น้ำมูลนะครับแล้วขอทิพยสมบัติขอสมบัติขอความสำเร็จในทางโลกนะครับอ่าเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับให้ครอบครัวให้ตัวของท่านเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองมาขอพรตรงนี้อีกจุดหนึ่งผมว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ